สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ผมคอปเตอร์จาก S9 ศาลายานะครับ ก็วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่จาก M1 Autowerk มาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้รู้จักกันนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ นั่นก็คือพี่ปี๊บจาก M1 Autowerk นะครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่ปี๊บมาให้ความรู้และคุณสมบัติจาก แบรนด์ M1 Autowerk นะครับ
M1 เนี่ยครับเป็นแบรนด์ที่ผลิตในไต้หวันครับภายใต้คอนเซปต์ก็คือสวยงามแล้วก็มี performance ที่ใช้งานได้จริง
โอเค แล้วพี่ปี๊บแล้วทีเนี้ยที่ลงวางเรียงๆกันอยู่เนี่ยมันมีรุ่นอะไรบ้างพี่
ครับM1 น็อตล้อ M1 เนี่ยครับก็จะเป็น M1 Tuner ครับลักษณะของ Tuner ก็คือว่า น็อตแบบ Tuner lug เนี่ยตรงปลายมันจะเป็นวงกลมครับ
อืม
ครับเตอร์เคยเห็นใช่ไหมครับที่น็อตล้อทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นหกเหลี่ยมแล้วก็ยาวมาจนสุดเลย
ใช่พี่
ครับไอ้น็อตล้อหกเหลี่ยมที่ยาวมาจนสุดเลยแบบปกติครับข้อเสียก็คือว่า เวลาที่เราขันนะครับสวมบล็อกเข้าไปเนี่ยบล็อกเนี่ยมันจะโดนที่สันตลอดทั้งแนวเลยแล้วมันก็จะถลอกที่สันเวลาที่เราสวมล้อแม็กเข้าไปแล้วแบบมันก็จะโผล่ออกมาแล้วเราก็เห็นรอยถลอกเนี่ย
ใช่
รอบตัวเลยแต่
เป็นรอยถลอกก็เป็นสนิม
ใช่พอมันถลอกปุ๊บ coating มันหลุดออกไปสนิมก็จะมา
อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น tuner lug เนี่ยครับตรงปลายที่เป็นส่วนวงกลมเนี่ยส่วนเนี้ยจะไม่โดนบล็อกขันเลยครับเพราะฉะนั้นพอเราใส่เข้าไปในล้อแม็กปุ๊บตรงปลายเนี่ยมันจะสวยเงาอยู่ตลอดเวลาเลย
อ่า กลม เขาก็จะโผล่แค่นี้โผล่แค่กลม
ใช่ ใช่ครับก็จะเงาสวย ครับผมก็เลยเป็นที่มาของชื่อรุ่น M1 Tuner
ๆอ่า
ครับ ทีนี้ตอนแรกเนี่ย M1 ก็จะออก M1 Tuner มาก็จะเป็นรุ่นหัวเปิดซึ่งข้อดีของหัวเปิดเนี่ยก็คือว่า มัน ระบายความร้อนได้ดีกว่าแล้วก็มันมองเห็นแกนน็อต
อ่า
stud ที่อยู่ด้านในว่า เราขันไปสุดไหมหรือว่ามันคลายตัวไหมคือสำหรับรถแข่งเนี่ยครับ
อืม
เขาวิ่งเยอะมากแล้วก็มันก็มีโอกาสที่น็อตคลายเพราะฉะนั้นคือการที่มองเห็นได้ว่าข้างในมันคลายไหมหรือว่า รถแข่งเนี่ยเปลี่ยน stud ยาว เพื่อสวม spacer หรืออะไรเงี้ยการที่เป็นน็อตหัวเปิดเนี่ยมันจะไม่ยันกับแกน
อ่าใช่พี่
ใช่นี่คือข้อดีครับผมทีนี้แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียตรงที่น้ำเนี่ยมันอาจจะเข้าไปข้างในแล้วทำให้มันไปโดนเกลียวของน็อตตัวผู้ แล้วก็มีสนิมไหลออกมาซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบตอนหลังก็เลยออกรุ่นที่มันเป็น
อืม
น็อตล้อรุ่นหัวปิดขึ้นมา ชื่อรุ่นว่า M1 Tuner Close End
อ่า
ใช่ Type C ครับ
Type C นะครับ
ใช่ Type C ย่อมาจาก Close End ก็คือหัวปิดนั่นเองสำหรับคนที่ชอบความเรียบร้อย ครับ
เรียบๆดูดี
ใช่แล้วครับ
อ้าวแล้วทีนี้พี่ปิ๊บแล้ววัสดุมันนะพี่มันทำมาจากอะไรยังไงพี่
สำหรับ M1 Tuner ครับทำมาจาก Chromoly Steel
อ่า
Chromoly Steel เนี่ย มันเกิดจากการรวมตัวของ โครเมียม ซึ่งมีคุณสมบัติคือแข็ง
อืม
แล้วก็โมลิบดีนัมที่มีคุณสมบัติเหนียว พอสองอย่างเนี้ยมารวมกันเรียก chromoly chromoly เนี่ย ก็คือเหนียว แล้วก็แข็งมากๆเลย
แข็งด้วย
ใช่
ทั้งเหนียวทั้งแข็ง
ครับผม โดยที่น็อตล้อของ M1 เนี่ยครับ จะใช้วัสดุที่เรียกว่า chromoly เบอร์ SCM 440
อ๋อที่เขียนไว้อย่างนี้
ใช่ครับ สกรีนไว้ตรงนี้
SCM 440
ถูกต้องครับ SCM 440 เนี่ยเป็นเบอร์ที่แข็งและเหนียวที่รถแข่ง FIA นิยมใช้ที่สุด
อืม
ในการทำ roll bar และทำน็อตล้อ ครับผม
อ๋อนี้ก็มันก็ทนได้ต่อบล็อกลมทนแรงบิดสูงๆได้
ใช่ครับทนบล็อกลมแน่นอน ถ้าเทียบกันเนี่ย มันจะเริ่มจากอลูมิเนียมอลูมิเนียมเนี่ยจะนิ่มสุดเลย แต่ข้อดีของเขาคือเบา
อ่า
แต่ว่ามันจะไม่ทนอะไรเลย ไม่ทนความร้อนด้วย แล้วก็ไม่ทนบล็อกลมด้วย
อืม
คือเราจะเห็นว่าบางคนเนี่ย ขับรถมาร้อนๆปุ๊บพอขันปุ๊บปั๊บ
วู่เลย
ใช่ไปเลยขาดเลย
อ่า ขาดเรียบร้อย
ครับก็ไปทั้งถลอกทั้งขาด ส่วนเหนือกว่าอลูมิเนียมนิดนึงก็คือเหล็กเหล็กเนี่ยจะมีความแข็งกว่า
อ่า
แต่ว่ามันจะหนัก ครับโดยความแข็งกว่าอลูมิเนียมเนี่ย มันก็ยังไม่ได้แข็งที่สุด มันก็ยังมีความแบบไม่ทนความร้อน คือสมมุติมาร้อนๆปุ๊บถ้าเราขัน
ก็วู่เหมือนกัน
มันก็มีโอกาสขาดเหมือนกันครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็ chromoly เนี่ยก็คือจะเหนือกว่าทั้งเหล็กและอลูมิเนียม เหนือกว่าในด้านของความแข็งคือแข็งที่สุด
อืม
แล้วก็ น้ำหนักเนี่ยก็คือใกล้เคียงอลูมิเนียมเลย
ก็คือเบากว่าเหล็กแข็งกว่าเหล็กนั่นเองก็ว่ากันง่ายๆนี่คือข้อดีของ
ครับผม ใช่ครับเบากว่าเหล็กแข็งกว่าเหล็ก
chromoly steel
ใช่ครับ
ครับ แล้วทีเนี้ยล่ะพี่ปิ๊บทีเนี้ยคือในเรื่องของด้านสีเนี่ยที่สวยๆอย่างเงี้ยพ่นหรือเปล่าพี่เนี่ยอย่างสีลุ้งเงี้ยพ่นหรือเปล่าพี่หรือมันเป็นยังไง
ตัวเนี้ยไม่ใช่สีพ่นครับ
อ่า
คือจะต่างกับน็อตล้อทั่วไปตรงที่ตรงเนี้ยมันเป็นการเคลือบผิวด้วยไทเทเนียมแท้สำหรับสีรุ้ง
อืม
ก็คือว่า น็อตล้อเนี่ยจะถูกเอาไปตั้งในห้องพิเศษเป็นห้องสุญญากาศ
ครับ
แล้วก็จะมีก้อนไทเทเนียมแข็งๆอยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็ในห้องนี้เขาจะปล่อยประจุไฟฟ้าเข้าไปประจุบวกประจุลบ แล้วก็ทำให้ก้อนแข็งๆเนี่ยมันระเหิดกลายเป็นไอ
ครับ
มาจับตัวอยู่ที่ตัวน็อต พอเป็นไทเทเนียมไอไทเทเนียมที่มาจับตรงเนี้ย มันจะเกาะติดแน่นมากแล้วก็แข็งมาก มันก็เลยถลอกยากครับ แล้วก็เป็นสีที่เกิดจากไทเทเนียมแท้ๆจริง
อ๋อไม่ใช่มาพ่นเอา
ๆไม่ใช่พ่นไม่ใช่การทำสีใช่
งี้ก็จะหลุดยาก
ใช่ครับถลอกยากครับ
ใช่
แล้วก็ส่วนสีดำเนี่ยก็จะเป็นการเคลือบด้วย black chrome อย่าง black chrome เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปแล้วว่าโครเมียมเนี่ยมันมีคุณสมบัติคือความแข็ง
อ่า
พอมันแข็งมากๆเนี่ยมันก็เลยจะถลอกยาก ครับผม
ก็คือผิวตัวเนี้ยจะลอกยากถลอกยากนะครับ
ใช่ครับ ใช่แต่ว่าอย่างที่ผมต้องเรียนแจ้งคอปเตอร์นิดนึงว่ามันไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่มันไม่ถลอก
จะไม่เหมือนน็อตทั่วไป ใช่พี่
ครับต่อให้เพชรมันยังบินได้เลยครับเวลารถเนี่ยเราโดนเฉี่ยวมันก็ถลอกต่อให้เคลือบมา
ใช่ อืม
9S หรืออะไรมันก็ถลอกได้เพียงแต่อันเนี้ยมันถลอกยาก
อ่า ถลอกยาก
ถลอกยากกว่าน็อตล้อเหล็กที่ พ่นด้วยสีพ่น ถลอกยากกว่าน็อตล้ออลูมิเนียมที่ทำสีด้วยการเคลือบอโนไดซ์
อ่า
ครับตัวนี้ถลอกยากกว่าแน่นอน
ผมเคยใช้เนี่ยน็อตทั่วไปพี่ใส่ไปปุ๊บยิงทีเดียวฮะแหละหลุดเป็นรอยเลยเป็นรอยปุ๊บโดนน้ำสักพักหนึ่งสนิมมาทั้งแท่งเลย
ใช่ครับ พอ coating มันเริ่มไปปุ๊บถึงเนื้อโลหะข้างในมีความชื้นสนิมก็จะเกิดขึ้น
อ่า
แต่สำหรับ chromoly steel ถ้ามันมีสนิมอะครับ มันก็จะเป็นสนิมในลักษณะที่เป็นแค่สนิมบางๆ
บาง
แตกต่างจากสนิมที่เกาะอยู่กับเหล็ก ถ้าเหล็กเนี่ยสนิมเนี่ยมันจะหนาแล้วก็กัดกร่อนเหล็กจนเข้าไปลึกได้
ๆอืม
แต่ถ้า chromoly เนี่ยด้วยความที่มวลมันหนาแน่นมาก มันจะเป็นแค่ผิวๆเราแค่เอากระดาษทรายลูบมันก็ออกแล้วอะไรเงี้ยครับ
ก็ออกแล้วมันจะไม่ลามไปเหมือนน็อตทั่วไปที่ผมเคยใส่เนาะ
ไม่ลาม ถูกต้องครับ
หมดห่วงเรื่องนี้เลยนะครับ
ใช่
อ้าวแล้วทีนี้พี่ปิ๊บ ใส่ได้กับรถทั่วไปไหมรถบ้านรถอะไรเงี้ยแบบคุณแม่บ้านใช้พ่อบ้านแต่งให้หรืออะไรเงี้ยหรือรถที่ไม่ได้แบบแข่ง FIA หรืออะไร
ใส่ได้ครับ ก็สำหรับคนที่รักความสวยงาม หรือว่าต้องการความปลอดภัย
อ่า
น็อตล้อ M1 ที่ทำจาก chromoly steel เนี่ยครับ ตอบโจทย์แน่นอน
ครับ
สวยงามตลอดเวลา แล้วก็แข็งแรงปลอดภัยครับ
อืม
เหมาะกับทุกคน
เน้น performance ด้วยสวยงามด้วยใช้งานได้จริงนะครับก็ทีนี้พี่ปิ๊บในเรื่องของเกลียวล่ะพี่มันมีทั้งหน้ากล่องเนี่ยมันเขียนว่า 1.5 1.25 มันต่างกันไงพี่มันเป็นยังไงใส่กับรถอะไรพี่
ต่างกันตรงที่ ถ้าน็อตล้อ M1 นะครับ จะมีเกลียวรองรับสำหรับรถทุกรุ่นเลย
ครับ
ทุกยี่ห้อเลย ก็คือ 1.5 สำหรับ Honda Toyota
อืม
Mazda Mitsu ครับ ส่วน 1.25 สำหรับ Nissan Subaru แล้วก็ Suzuki ครับ ใส่ได้หมดทุกยี่ห้อเลยครับ
อืม ก็คือซื้อไปเนี่ยก็ดูเกลียวด้วยว่ารถเรายี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ใส่เกลียว 1.5 ใส่ 1.25 ก็คือซื้อไปปุ๊บเอาไปใส่ได้เลยก็คือรองรับได้ทุกรุ่นอยู่ละ
ถูกต้องจริงๆ
อ่า
แล้วแจ้งทางเซลล์ของ S9 ก็ได้นะว่าผมใช้รถยี่ห้อนี้ครับ
อ่า
ใช้เกลียวอะไรครับ S9 ตอบได้อยู่แล้ว
ใช่พี่ตอบได้อยู่แล้วก็ทีนี้ น็อตล้อที่เราแนะนำเนี่ยทั้ง 3 แบบ 3 รุ่น 3 สีเนี่ยอ่ะ2สีเนี่ยเรามีจำหน่ายที่ S9 แล้วนะครับผมมีวางจำหน่ายแล้ว ไม่ว่าจะเป็น S9 สาขาใหญ่ก็คือสาขารามอินทราหรือ S9 ศาลายาก็มีจำหน่ายแล้วเช่นกันก็เราจะมีบริการเปลี่ยนให้ด้วยนะครับผมทีนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยสนใจก็สามารถติดต่อ S9 ได้เลย และมีถ้าอีกช่องทางหนึ่งคือช่องทางออนไลน์ก็คือ Lazada Shop นะครับผมกดสั่งได้เลยโค้ดส่วนลดส่วนลดใช้ได้เลยนะครับผมช่วงนี้ซื้อขายง่ายนะครับออนไลน์สั่งได้ ก็ทีนี้พี่ปิ๊บ ขอบคุณมากๆเลยที่มาแนะนำในเรื่องของน็อตล้อและให้ความรู้กับผมนะครับ ซึ่งผมไม่รู้อะไรเลย มีพี่ปิ๊บมาคอยแนะนำให้ก็วันนี้ขอบคุณมากเลยพี่
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณพี่มากๆครับผม ขอบคุณครับ ถ้าไม่อยากพลาดการรีวิวสินค้าและสินค้าใหม่ๆจาก S9 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราครับ และสามารถติดตามข่าวสารใหม่ๆจาก S9 ได้ที่เพจ Facebook S9 ครับผม ขอบคุณครับ